ฉลองครบรอบสามปีลดราคา Lucky Royale วันเดียวเท่านั้น วันเดียวเท่านั้นตัวละครเปิดขายเริ่มต้นเพียงเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้น แล้วมีอะไรอีกอะ แค่นี้เหรอ ไฮแจกตัวละครเฟย์พร้อมลูกแก้วปลุกพลัง เย้แล้วเราไม่มีอะไรอ่ะ อืม เราไม่มีตัวไหนวะให้ทุกคนวันนี้เขาแจกตัวละครเฟย์สามปี โหลมีมีมี ตัวตัวแรไม่น่าจะมีนะผมขาดอะไรไปผมคงขอดูก่อน อืม ผมขาดตัวอะไรโอ้ผมขาด ลาคาเปล่าอาราฟาเอลมิชอาซานิ อาสเตฟี่เอหนึ่งสี่อาเอ้ยมีฟอร์ดเปล่าเอ้ยผมไม่มีฟอร์ดได้ไงเนี่ยก็เกินไป อ่ะ เอ้ยผมซื้อฟอร์ดดีไหมเนี่ยไม่น่าคุ้มนะ เออผมไม่มีสเตฟี่ แต่ผมว่าผมเอาอ่า ราฟาเอลดีกว่านะ เออ ก็ได้ราคาพอๆกับสเตฟี่ ไป อย่าลืมเข้ามารับนะน้องถาวรทุกคน เออนี่รับได้รับตัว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 เดียวนะเขาให้รับแค่ตัวเดียว ใช่ไหมนี่เห็นไหมเขาบอกว่ารับได้แค่ตัวเดียวรับอีกไม่ได้นะแต่ว่าเมนูค้าง นอกจากนี้ น้องๆครับ ตอนนี้ของเปิดให้สุ่มแล้วจัดเลยครับผม มีมอไซค์ด้วย เฮ้ยได้อะไรมาเนี่ยเฮ้ยนี่ไว้ แลกตังค์เปล่าเฮ้ยแค่แลกนี่แค่ทุกคนก็มีโอกาสโอ้ได้แค่สิบครั้ง ไปสิบเลย กระเป๋ามาแล้วล่ะจังหวะเนี้ยกระเป๋าไม่มาจริงหรอถามจริงที่เสียไปเยอะนะ โอ้ยกระเป๋ามาแล้วน้องๆอะไรเฮ้ยกระเป๋าน่ารักว่ะทุกคน แต่แค่มอเตอร์ไซค์ เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ก็มาแล้วโอ้โหไม่มีไม่มีแบบความแบบตื่นเต้นอะไรเลยไม่แบบไม่มุงมิงไม่ฟิงฟังเลยจบแล้วแค่นี้เองเหรอ นี่แค่นี้เองเหรอมีแค่นี้เองเหรอ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะเออ คือมัน มันไม่มีอะไรเด้งมุงมิงมันไม่เด้งขึ้นจอ แค่นี้เหรอ เอาใส่เลยอะกระเป๋าเป็นไงขอดูกระเป๋าก่อน มันไม่มีอะไรเด้งเลยเหรอ เฮ้ยกระเป๋าน่ารักอะทุกคนอย่าลืมเข้ามากดรับนะ อันนี้ครับผมเพชร level up pass ครับผมถ้าเราเติมโอ้ยเนี่ยโห เฮ้ยสูงสุดนี่ถ้าเลเวลสามสิบนี่ เขาบอกว่ารวมได้เป็นพันเพชรเลยเหรองั้นลองซื้อไปเลย อืม ไอ้ต้องเป็นแบบเติมผ่านเมลพาสนะอย่างที่เขารับเติมกัน ซื้อแล้ว เดี๋ยว ซื้อแล้วแล้วใครกดรับได้เลยเหรอปั๊บปั๊บเฮ้ยซื้อแล้วรับได้เลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนซื้อแล้วรับได้เลยครับผมซื้อแล้วรับได้เลยเฮ้ยหนึ่งพันเพชรพอดีเห็นป่ะหกสิบแปดบาทเองได้หนึ่งพันเพชรถือว่าเป็นอะไรที่ คุ้มมากๆครับผมนะก็อื่นก็ไม่มีแล้วนะเท่าที่เห็นก็มีแค่นี้นะ อ่าแล้ววันนี้ก็บอกเลยว่าตัวละครครับผมวันเดียวเท่านั้นเปิดขายตัวละครแบบจัดเต็มเริ่มต้นเพียงเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้น คือเริ่มต้นเพียงเก้าสิบเก้าเพชรแล้วถ้าตัวอื่นน่าจะ มีราคาแล้วผมนะอ่า อันนี้นี่นี่นี่เก้าสิบเก้าเพชรแล้วเนี่ยทุยนะ ก็อย่างที่เห็นแล้วผมฮายาโตะก็เหลือ ร้อยเก้าสิบเก้าโจตาเฮ้ยจะพึ่งชวนเดี๋ยวพ่อทำคลิปอยู่ชวนจังเลย ผมก็เลยต้องซื้อโจตาผมสะสมไปปั๊บเฮ้ยมันได้นี่ด้วยเหรอ ถ้าซื้อเป็นแพ็คอะซื้อเป็นแพ็คไม่ได้นะต้องเป็นซื้อตัวละครเท่านั้นนะ ก็ซื้อลอร่าเก็บไว้ นี่ใช่ลอร่าไหมโอเคซื้อลอร่าราคาถูก แต่ไปได้ได้รูปภาพด้วยเหรอ เฮ้ยซื้ออันโตนิโอเก้าสิบเก้าเอง เอเคนะ คือตัวไหนเก้าสิบเก้าฮายาโตะก็ซื้อด้วยอ่ะเฮ้ยครบโอ้โหวันเดียวแบบ คือวันเดียวเท่านั้นนะ เข้าใจป่ะ ก็ของอย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรมาใหม่เนาะทุกคน เฮ้ยตอนนี้ สองปีผมลืมรับครับผมสองปีจะได้เป็นส่วนของกล่องศพนะฮะ ส่วนสามปีเนี่ยได้เป็นอะไรเอ่ย สามปีได้เป็นสกายบอร์ดใช่ไหม อ่าอย่างที่เลยสกายบอร์ดครับผมมาใส่เลยครับผมสกายบอร์ดโจ๊กเกอร์นะฮะอ่าเปิดแล้วครับผมอ่ามันเป็นแค่เรียกว่า อะไรสักอย่างเรียกเพื่อนใช่ไหม เรียกเพื่อนกลับมา call back เราจะได้รับนู่นนี่นั่น สำหรับใครที่มี ไอ ดี ที่ไม่ได้เข้านานแล้วครับผมก็สามารถพิมพ์ ไอ ดี ได้ครับผมก็จะได้รับกล่องชวนเพื่อนกลับมาครับในกล่องก็จะมีเพชร สามหมื่น diamond อยู่นะให้วัดดวงว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะ นี่ครับผมผมเปิดกล่องแล้ว เกลือก็มันก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งครับผมกันกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานี่ครับผมนะส่วนคนที่ call back เนี่ยเพื่อนกลับมาจะได้หนึ่งกล่องนะครับผมนะแล้วก็ไล่ไปถึงตามหนึ่งคนสอง อันเนี้ยหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าครับผมก็จะได้รับชุดอันนี้ถาวร Assault Force ถาวรนะครับผมแล้วก็ได้กล่องสุ่มเรียกว่ากล่องสุ่ม diamond ด้วยครับผมนะเดี๋ยวพี่จะเอา ไอดีไก่เข้ามาเติมให้น้องดูแล้วกันนะตอนนี้รับไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้พี่ก็เติมไปแล้วนะไอดี ไอดีหนึ่งไอดีไก่นะผมก็อยากจะบอกว่า ใครที่มีไอดีที่ไม่ได้เข้านานๆนะครับนะถือว่าโชคดีมากเพราะกล่องเนี้ยมันมี diamond สามหมื่นอยู่นั่นเองครับผมนะก็เข้ามาลองใส่ดูครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเปิดไปโอ้โหสวยงามแล้วก็ได้ข่าวว่าเกียร์บอกว่าไฮยาโตะได้ทำการ อะไรเนี่ยไฟล์แบรนด์ใหม่ครับผมปลุกปลุกพลัง ให้ทำ quest นะคืออยู่ตรงนี้ครับเอา awake ครับผมนะก็ต้องอัปเกรดถึงเลเวลสองก่อนนะครับแล้วถึงจะสามารถรับภารกิจของ ไฮยาโตะได้ครับเราก็ไปทำตามนี้นะที่เขาได้เขียนไว้แล้วก็จะได้รับ ไฮยาโตะร่างพิเศษนะโอเคก็เดี๋ยวทุกคนก็ ซื้อไฮยาโตะสนะไม่ก็มารับตัวละครเฟสนะแล้วก็ไปทำภารกิจนะโอเคไปดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรมาอีกและไม่พอเท่านั้นนะครับน้องๆตอนนี้ครับในเกมนะครับชิ้นส่วนผลึกแก้ว drop ด้วยครับผมนะเข้าใจไหมอย่าลืมมาเล่นนะเพราะว่ามันสามารถเอาไปแลกอันนี้ได้ครับผมนะเนี่ยพี่ลองไปเล่นดูแล้ว drop แบบกระจุยกระจายเลยใกล้จะครบหนึ่งร้อยแล้วก็เพื่อไปแลกชุดฟรีนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็ใน token rank เนี่ยมี น่าจะเป็นกล่องศพมาใหม่นั่นเองนะครับน้องก็อย่าลืมมาแลกนะสะสมซะนะแล้วก็อย่าลืมมากด ไลค์กดแชร์นะครับผมโพสต์เลยครับผมนะน้องก็จะได้รับ ของโน่นนี่นั่นนะทำตามพี่เลยนะเห็นไหมเนี่ยในเจมบอกเนี่ย like and share โพสต์นี้พร้อมคอมเมนต์แท็กเพื่อนตามเพื่อนกลับมาเล่นให้ครบนะแล้วทางทีมงานก็จะแจกของตามนี้เลย ส่วนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าใหม่ที่ได้รับมาฟรีนะหลายคนก็สงสัยว่ามันเล็กหรือใหญ่พี่ก็บางคนก็ติดเรียนอยู่อาจจะไม่รู้นะก็สามารถเข้ามาแอบดูได้เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูหลังจากนี้แล้วกันนะแล้วก็เขาแจก มอเตอร์ไซค์มาด้วยนะมอเตอร์ไซค์อยู่ไหนนี่ครับผมนะที่ได้รับมาบอกเลยว่าสวยงามมากเลยโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าใหม่น้องๆเห็นหรือเปล่าว่ากระเป๋าใหม่ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย น้องๆหลายคนบ่นว่ากระเป๋ามาเล็กไป จี เอ็ม ก็เลยทำกระเป๋าให้น่ารักและใหญ่ๆเป็นไงถูกใจไหมตาแบง
<laughs> หัวโคตรใหญ่
ใหญ่เกินไปหรอบักปลอบ
ใหญ่เกินไป
หัวเบ้อเร่อเลย
แม้แต่กระเป๋าดาบยังสู้ไม่ได้เลยดูกระเป๋านี้โจ๊กเกอร์ ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลย
เราชิ่งเราชิ่งแล้วเราชิ่งแล้ว
จังหวะนี้เราก็ ไม่มีอะไรมาเป็นผู้บรรยายให้กับเพื่อนสองคนในเพื่อนสองคนกำลังสู้ตายอยู่ในสมรภูมิ อันนี้ก็เป็นโหมดแรงแล้วตอนนี้พี่แรงไดมอนด์หนึ่งแล้วน้องๆ
เก็บเก็บ
จะแบงบอกว่าหนักใจเหลือเกิน เหมือนมีคนมาข้างล่างเลยบักปอบ วันนี้วิญญาณจ้องเพื่อนผมเข้าสิง ผมก็เลยเป็นแบบนี้
ไปไหนดีเนี่ยเราอะ
ไอซีไปไหนกันดี
ขณะนี้เรากำลังอยู่ทะเลทรายซาฮาราบัก
สำหรับใครสำหรับใครที่อยากเข้าแคนไอก็ดันแรงให้แดงแล้วมา test clan บักปรับ แคนตรงนี้เปิดอยู่สามสาขาดิลิสาขาหนึ่งดิลิสาขาสองดิลิสาขาสามทุยไม่ใช่คนละแคน นี่
แก๊สแล้ว
แคนลัคกี้ช็อตคนนี้ใน test กับคนนี้เท่านั้นนะบักปรับ ใครที่สามารถดันแดงขึ้นแดงได้ภายในสองวัน สามารถมา test clan กับเดชช็อตได้เลยบักปรับ วิธีการ test ไม่ยากเลย วิธีการ test ก็คือพาเดชช็อตหรือพีโดเซติด top สามแล้วห้า kill บักปรับ
หัวหายเลย
ออกข้างหน้ามีคนวิ่งอยู่บักปรับระวัง คนจะเล่นเซียวเล่นที่สูง โอ้โหอ้าบักปอบบักปอบบักปอบ โอ้โหอ้าว บักปอบไม่น่าขึ้นไปเลย แล้วแล้วบัดนี้แรงเราก็ได้ ลดลงมาหน่อยเดียวบักปรับ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะกับการรับของใหม่วันนี้นะผมนะก็อย่าลืมมาทำตามที่พี่บอกนะครับผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมนะ ก็สวัสดีพี่ก็ต้องขอตัวลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะขอตัวไปเก็บ เขาเรียกอะไรอะเก็บ เก็บเอาไว้ของไฮยาโตะนะครับ แล้วก็ขอ ไต่แรงต่อนะครับผมก็เดี๋ยวจะมี HIGHLIGHT ให้ดูนะ HIGHLIGHT ขึ้นแดงนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นแดงไงก็ว่าพี่พี่อ่อนดอยเกินไปนะก็เลยอาจจะทำแบบช้าหน่อยเพราะว่าเล่นเกมไม่เก่งนะโอเคนะก็สวัสดีต้องขอตัวลาน้องทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Time to slice and dice.
สวัสดีครับ